ดารารุ่นใหญ่อย่างท็อป ดารณีนุชยิ้มร่าเผยนิสัยที่แท้จริงของลูกสะใภ้คนสวย หลังเข้าพิธีวิวาห์กับลูกชายถูกใจคนนี้มาก งานนี้ทำเอาดารารุ่นใหญ่อย่าง คุณท็อป ดารณีนุชโพธิปิติปลื้มปริ่มสุดๆในฐานะแม่ฝ่ายเจ้าบ่าว หลังลูกชายคนเล็ก กัตกริน เข้าพิธีวิวาห์แฟนสาวโดยทางด้านท็อป ดารณีนุช ได้เดินส่งลูกชายเข้าพิธีแต่งงานด้วยความภูมิใจ โดยในงานมีเพื่อนนักแสดงในวงการบันเทิงอย่างมากมายไปร่วมเป็นสักขีพยานรัก อาทิ เช่น นีโน่เมธานี แหม่มจินตรา ชูชุดาภา กิ๊กสุวัจนี เสนาลิง หน่อยบุษกร และคนอื่นอีกมากมาย โดยทางด้าน ท็อป ดารณีนุช สุดภาคภูมิใจหลังเห็นลูกชายเป็นฝั่งเป็นฝา โดย ท็อป ดารณีนุช ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต ได้ทำหน้าที่ของแม่ในทุกช่วงเวลาของชีวิตลูกมาเสมอ ทำจากหัวใจ จากนี้ไปจะมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่รักลูกอย่างที่แม่รัก ล่าสุดทางด้านท็อป ดารณีนุชได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการคุยแซบโชว์ โดยทางด้านท็อป ดารณีนุช เผยนิสัยลูกสะใภ้หลังแต่งงานกับลูกชายกัตกริน โดยทางด้านท็อป ดารณีนุชได้กล่าวว่า ลูกสะใภ้คนนี้น่ารักเราเห็นว่าเขาเป็นคนขยันมาเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กใจเย็นเพราะลูกเราใจย้อน